สวัสดีครับทุกท่านครับ AI วิจัยวันนี้นะครับเรา มาคุยกันในเรื่องของการ ใช้ AI นะครับในการช่วยสรุป แล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องของอภิปรายและเสนอแนะดีกว่านะครับนะเป็นเรื่องของการอภิปรายและเสนอแนะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราคุยกันในเรื่องของ การให้ AI เนี่ยในการช่วยหาข้อมูลนะครับ ตรงนี้ผมเข้าใจว่าทุกท่านน่าจะเริ่ม คุ้นเคยนะครับ แล้วก็เริ่มมีความเชี่ยวชาญในการให้ AI ช่วยหาข้อมูลต่างๆนะครับนะตรงนั้นก็ AI ก็ทำได้ดีมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองมองนะครับภาพจนถึงภาพสุดท้าย แน่นอนช่วยสรุปเนี่ยเขาทำได้สบายอยู่แล้วนะครับ เรามาหัวข้อที่สำคัญคือช่วยอภิปราย แล้วก็ช่วยเสนอแนะนะครับ เรียกว่า AI ก็มาช่วยงานเราได้แทบจะทุกขั้นตอนนะครับ แต่ต้องเน้นย้ำทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในการใช้ AI เนี่ยเราให้เขาเป็นผู้ช่วยนะครับคำว่าเป็นผู้ช่วยหมายความว่าเราจะต้องสั่งการเขานะครับ แล้วก็กำกับติดตามนะแล้วเราต้องคิดก่อนนะครับ วิธีการในการใช้ AI ให้ บังเกิดผลให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยคือเราต้องเป็นฝ่าย Active นะครับ ก็คือว่าเราต้องคิดเราต้องสั่งการแล้วก็ตรวจสอบอยู่เสมอนะครับ อย่าสั่งแบบ blank ๆโดยที่เราก็ไม่ได้มีไอเดียอะไรมากมายนะครับ วิธีการแบบนั้นเนี่ยถ้าเราสั่งไปแล้วเนี่ย เราจะคุยกับ AI เนี่ยไม่รู้เรื่องนะครับนะคือจะกลายเป็น AI เนี่ย จะอยู่เหนือเราไป นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองต้องคิดนะครับ แล้วก็สั่งการแล้วก็กำกับให้เขาเป็นผู้ช่วยเราเป็นผู้ช่วยที่ดีนะครับ เอาละทีนี้ งานวิจัยเรานะครับสมมุติว่าเรากระโดดข้ามมานะในตอนท้ายแล้วแหละนะครับ ก่อนหน้านี้เราก็คุยกันเยอะนะครับ ทั้งในการหาข้อมูล การช่วยวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆนะครับ ซึ่ง AI ก็ทำได้ดี วันนี้เราจะมาลองให้เขาอภิปรายแล้วก็เสนอแนะนะครับ ในการอภิปรายเนี่ย เราจะสังเกตนะครับ คนที่จะอภิปรายผลการวิจัยได้ดีเนี่ย จะต้องมาจากการที่เขาผูกเรื่องไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ยึดโยงเรื่องราวตอนแรกไว้อย่างเรียกว่าไว้อย่างดีงามนะครับ ตั้งแต่ที่มาและความสำคัญของปัญหา นะครับ ถ้ามีความชัดเจนว่าเรามี ปัญหามีอะไรบ้าง มีความสำคัญในการวิจัยอะไรบ้างเนี่ย ตอนอภิปรายผลเนี่ยจะอภิปรายได้ดี นะครับ รวมทั้งในบทที่ 2 ในเรื่องของการสร้างเรียกว่าการทบทวนวรรณกรรมนะครับในตัวแปรต่างๆ ถ้าเป็นงานเชิงปริมาณนะครับ หรือประเด็นปัญหาต่างๆ ถ้าเป็นการวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ มีการทบทวนเรื่องแนวคิดทฤษฎีไว้อย่างดี มีการสร้างกรอบแนวคิดที่ชัดเจน มีสมมุติฐานที่ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ในส่วนของการอภิปรายผลเนี่ยนะครับเมื่อสร้างกรอบแนวคิดนะครับคำถามการวิจัยเรียบร้อยแล้วไปเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ผลมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในขั้นตอนของการอภิปรายเนี่ยมันจะสนุกมาก นะครับคือเราเป็นการอภิปรายตามสมมติฐานหรืออภิปรายตามผลของการวิเคราะห์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพการอภิปรายผลเนี่ยจะสามารถทำได้ลุ่มลึก นะครับนะเพราะฉะนั้นจะสังเกตได้เลยถ้าใครที่ มีเรียกว่ามีการรีวิวมาที่ ไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ลุ่มลึกเนี่ยเราจะสังเกตได้จากผลในตรงการอภิปรายผลเนี่ยนะครับว่าก็ค่อนข้างจะเบาๆและค่อนข้างจะเลื่อนลอยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดว่าเราผูกเรื่องมาดีนะครับในส่วนท้ายเนี่ยมันจะทำได้รวดเร็วแล้วก็ทำได้ลึกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พวกเราใส่ใจในขั้นตอนของการเขียนที่มาและความสำคัญนะครับการ ทบทวนวรรณกรรมแล้วก็การออกแบบการวิจัยให้ดีเอาละครับทีนี้แล้ว AI จะมาช่วยอภิปรายผลได้อย่างไรนะครับในวันนี้ผมจะมาอาจจะสาธิตให้ดูกันสักเล็กน้อยนะครับรวมทั้งในเรื่องของการเสนอแนะด้วยนะครับนะเอาละ สมมุติว่าเรา วิเคราะห์ผลการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพก็แล้วแต่เอาโดยหลักการก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปดูตัวอย่างนะครับในการอภิปรายผล เราได้ผลการศึกษามาการอภิปรายผลเนี่ยจะต้องอยู่บนพื้นฐานของผลการศึกษา หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราจะต้องอ้างนะครับผลการศึกษาหรือผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่พบว่า นะครับอย่างตัวแปร x1 มีความสัมพันธ์เชิงบวกกับตัวแปร y อย่างมีนัยสำคัญ นะครับเราก็จะอธิบายต่อนะครับว่าที่เป็นแบบนี้มันเกิดจากเหตุผลอะไร นะครับแล้วก็มีงานวิจัยอะไรที่มาสนับสนุน ผลการศึกษานี้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะปกติของการอภิปรายผลนะครับทีนี้การอภิปรายผลเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นผลที่เป็นไปตามสมมติฐานนะครับเราก็อาจจะหยิบยกข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ทบทวนไว้ตั้งแต่ในบทที่2นะครับหรือในส่วนของการทบทวนวรรณกรรมหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ย สามารถไปหยิบยกนะครับมาพูดซ้ำได้ นะครับหรืออาจจะหางานอื่นๆเพิ่มมาต่อยอดด้วยก็ได้ครับนะครับเพื่อให้เติมเต็มงานวิจัยของเรา นะครับนะโดยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้การอธิบายเหตุผลเนี่ยวิธีในการอธิบายเหตุผลนะครับ ผมไม่แน่ใจนะทุกท่านเวลาอภิปรายผลนะแล้วก็หยิบยกมาสมมุติว่ามันมีความสอดคล้องนะครับตามสมมติฐานเนี่ย นะวิธีการ นะครับ โดยหลักการเนี่ยก็คือให้เราไปเอาตรงนิยามเชิงปฏิบัติการนั่นแหละหรือเอาข้อคำถามที่เราถามไปนั่นแหละนะครับเป็นเหตุผลแรกๆในการที่จะมาอธิบายการอภิปรายผล นะครับจริงๆทุกอย่างเนี่ยเราทำไว้ตั้งแต่บทที่2นะครับคือการทบทวนวรรณกรรมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยสมมุติว่ามันส่งผลนะครับหรือไม่ส่งผลก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องกลับไปดูข้อคำถามของเราที่เราถามในตัวแปรนั้นๆนะครับ ตรงนี้มันคือเนื้อ นะครับที่จะมาอธิบาย เราไม่สามารถนะครับทุกท่านครับไปหยิบยกเหตุผลอื่นๆ นะครับ มาบอกว่าที่มัน sig หรือไม่ sig เนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับ โดยไปหยิบยกเหตุผลอื่นๆ ที่เราไม่ได้ทบทวนมาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับเหตุผลแรก ๆ จะต้องเอามาจากข้อคำถามของเรา หรือเอามาจากนิยามเชิงปฏิบัติการของเรานี่แหละนะครับ มาใส่ไว้ตรงนี้ มันจะทำให้งานของเราเนี่ยมีน้ำหนักน่าเชื่อถือนะครับสำหรับเหตุผลอื่นๆ เราก็อาจจะเป็นเหตุผล ในตอนท้ายๆนะครับว่ามันนอกจากนี้นะอาจจะมีเหตุผลอื่นๆนะครับ ก็เขียนนะครับก็สามารถที่จะ ใส่ได้นะครับ แต่ไว้เหตุผลตอนท้ายๆแล้วนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการอภิปรายผลทั่วๆไปนะครับ เอาละทีนี้มาในส่วนของข้อเสนอแนะนะครับ ข้อเสนอแนะก็เช่นเดียวกันครับ เราจะไม่ไปเอาข้อเสนอแนะที่เราอยู่ๆก็นึกขึ้นได้นะครับ ว่ามันเรื่องนี้มันน่าจะเสนอแนะแบบนี้ นะครับ ไม่ได้ครับนะข้อเสนอเราก็จะต้องเรียกว่า based on นะครับหรืออยู่บนพื้นฐานของการอภิปรายผลเช่นเดียวกันนะครับ หรือจากผลการศึกษาเช่นเดียวกัน เช่นบอกว่าจากผลการศึกษาที่พบว่านะครับจุดๆๆเพราะฉะนั้นเราเสนอแนะนะครับว่าอย่างไรบ้างนะในการเสนอแนะเนี่ยอาจจะมีเสนอแนะในเชิงนโยบาย นะครับ ก็คือถ้าเป็นหน่วยงานหรือเป็นภาพใหญ่ขององค์กร จะมีนโยบายอะไรบ้าง หรืออาจจะเป็นเสนอแนะเชิงปฏิบัติการ นะปฏิบัติการก็คือว่าถ้าจะทำเรื่องนี้ให้มันดีนะครับในการ ปฏิบัติเนี่ยมันจะมีวิธีอะไรบ้าง หรืออาจจะเป็นเสนอแนะในเชิงของ การวิจัยในอนาคต นะครับ อันนี้เราก็เสนอแนะได้อยู่แล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับเราสามารถที่จะทำนะครับ ผมอยากให้พวกเราลองทำด้วยตนเองก่อน นะครับ แล้ว AI เนี่ยมาเสริมทีหลัง นะครับ แต่ก็ยังอยากให้เอา AI มาช่วยด้วยเช่นเดียวกันครับนะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เราอาจจะคิดเองนะครับได้ไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ แต่ลองคิดเองก่อน แล้วก็ลองให้ AI ช่วยวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งโอเคนะครับ หรือช่วยประเมินให้เราด้วยก็ได้ เอาละเดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตให้ดูนะครับ ผมได้เตรียมไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการในการให้ AI ช่วยอภิปรายเนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะมาลองใช้ตัว ChatGPT นะครับ ที่เป็น Explore GPT นะครับ ผมคลิก Explore GPT นะครับ แล้วก็ไปคลิกตรง Research and Analysis นะครับ มันก็จะมีเมนูชื่อว่า SciSpace อยู่ นะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับคลิกเข้าไป Explore GPT นะครับ แล้วคลิก Research นะครับ and Analysis นะครับมันจะมีเมนูชื่อว่า SciSpace นะครับในตรง Research and Analysis เนี่ยมีทั้ง SciSpace นะครับมี Consensus มี Scholar AI แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ตัวครับ เราสามารถเลือกได้นะครับอย่างผมเลือก SciSpace ปั๊บมันก็หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตอนนี้ ChatGPT เนี่ยทำงานอยู่บน SciSpace นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ภาษาที่เป็น NLP นะครับหรือ Natural Language Processing เนี่ยภาษาธรรมชาติหรือภาษามนุษย์นะใช้ภาษาง่ายๆนะครับในการสั่งการไปได้ เอาละครับ ผมยกตัวอย่างนะ ผมได้ไฟล์นี้มานะครับ เป็นไฟล์มาจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับ เป็นการทดสอบเรียกว่าเป็น multiple regression นะครับ ก็ตัวแปรตามเป็นเกี่ยวกับออกซิเจนในร่างกายนะครับนะเขาเรียก VO2 max นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะทดสอบว่าเอ๊ะอายุนะครับน้ำหนักแล้วก็ อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยนะครับ มันส่งผลต่อระดับของ VO2 max ยังไง ถ้าเป็นนักกีฬานะนักวิ่งหรือนักกีฬาต่างๆเนี่ยท่านจะทราบดีนะว่า VO2 max เนี่ยเยอะๆนะครับ มันก็จะ ร่างกายก็จะแข็งแรง คือมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนที่ดีนะครับนะโดยรายละเอียดก็ เราลองดูแล้วกันนะครับ รายละเอียดของคำว่า VO2 max แต่โดยรวมเนี่ยคนที่แข็งแรงเนี่ยนะครับ VO2 max ก็จะสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอายุนะครับค่าเบต้าเป็นลบแล้วก็ significant ด้วยนะครับ ถ้าดูช่องขวามือเนี่ยก็หมายความว่า อายุยิ่งมาก VO2 max ก็มีโอกาสที่จะลดลง นะครับ น้ำหนักยิ่งมาก VO2 max ก็จะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักน้อยVO2 max ก็จะสูงนะครับ ก็แปรผลผกผันกัน เช่นเดียวกันครับ อัตราการเต้นของหัวใจ ถ้าเต้นอัตราการเต้นหัวใจสูงนะ VO2 max ก็จะต่ำก็จะแปรผกผันกันหมดเลย นะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลการศึกษานะครับ ผมขออนุญาตหยิบยกเอาผลการศึกษานี้มานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับเราจะอภิปราย จำได้นะครับ อภิปรายเราก็ต้องเอาผลมาอภิปราย นะครับ ผมถามเลยครับ ผมก็แนบตัวนี้ไปใน ChatGPT ที่เป็น SciSpace นะครับ แล้วก็ถามนะครับด้วยคำสั่งที่บอกว่าจากผลการศึกษาดังกล่าว จงอภิปรายว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น เกิดจากสาเหตุอะไรพร้อมงานวิจัยที่สนับสนุนนะครับ ก็พิมพ์ลงไปครับ SciSpace เขาก็ตอบมานะครับนะบางครั้งก็ตอบมาเป็นภาษาไทย บางครั้งก็ตอบมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราอยากให้เป็นไทยก็บอกให้เขาแปลอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าจาก discussion เนี่ยนะครับผลกระทบ ที่สังเกตนะครับหรือที่พิจารณาจาก regression analysis เนี่ยนะครับเขาก็พบว่านะครับไอ้ค่า VO2 max เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับน้ำหนักนะครับก็ส่งผลเป็น negative impact นะครับ รวมทั้งอายุแล้วก็ heart rate ด้วย ก็คือส่งผลเชิงลบนะครับกับตัว VO2 max นะเขาบอกนะครับ แล้วเขาบอกว่ามีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับตามที่เราขอเลยนะครับพร้อมงานวิจัยที่สนับสนุนตรงนี้นะครับ ก็มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนถ้าใครเคยใช้ SciSpace นะครับเขาก็จะหยิบยกมา 5 paper 5 งานนะครับ นี่งานที่ 1 predicting VO2 max in children and adolescents นะครับในเด็กและเยาวชน แล้วก็มีงานอื่นๆนะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกเข้าไปดูนะครับ มันก็จะเป็น SciSpace ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็เข้าไปอ่านรวมทั้งมีงานวิจัย นะครับ นี่มี paper จริงๆเข้ามาด้วย โอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต แชร์มาอีกทีนึงนี่ นะก็มีงานมา 5 งานนะครับ เราก็เข้าไปเลือกได้นะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่มี support จริงๆ เพราะเราก็จะมีงานอ้างอิงนะครับ มีผล มีสาเหตุ มีงานวิจัยมาอ้างอิง เราต่อเนื่องไปเลยครับ ผมบอกว่าจากผลการวิจัยดังกล่าวให้เสนอแนะเชิงนโยบายเชิงแบบการและงานวิจัยในอนาคตนะครับจะแยกถามทีละข้อก็ได้นะครับ หรือจะถามรวมไปนะครับเขาก็บอกว่าแน่นอนนะจากงานวิจัยเนี่ยก็ ถ้าเป็นงานวิจัยถ้าเป็น policy recommendation นะครับ ก็อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยนะครับมีแคมเปญเกี่ยวกับเรื่องของการ ควบคุมน้ำหนักนะครับ manage weight นะครับ แล้วก็โปรโมทเรื่องความแข็งแรงของร่างกายในคนในอายุต่างๆนะครับ เพื่อที่จะปรับปรุงเรื่อง VO2 max นะครับ รวมทั้งมีการประเมิน สุขภาพอยู่เสมอนะครับเพื่อที่จะ ทราบถึงเรื่องของ VO2 max นะครับ นะครับ รวมทั้งงานวิจัยในอนาคตเนี่ยก็แนะนำว่าเป็น longitudinal นะครับ คือเป็นงานวิจัยเชิงระยะยาวนิดนึงในการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างไลฟ์สไตล์ นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของ O2 max VO2 max ในช่วงระยะเวลาต่างๆนะครับโหสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยที่มา confirm ด้วยนะครับว่ามันจะช่วยวิจัยเหล่านี้ นะครับ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่จะ ช่วยเสนอแนะเกี่ยวกับงานวิจัยในอนาคต นะครับ เช่น recommendation for future policy support and research need นะครับ ก็เราก็จะมีงานต่างๆมากมายนะครับ มาให้เราเลือกอีกทีหนึ่งนะครับนะอาจจะเลือกอยากได้งานวิจัยที่ มี citation เยอะๆนะครับ หรืองานวิจัยที่มัน relevance หรือว่าสอดคล้องกับเราจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นแนวทางนะครับ พวกเราไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไม่มีวิธีเรียกว่าวิธีที่ดีที่สุดซะทีเดียว มีหลากหลายวิธีให้เราเลือกได้นะครับ แต่ตอนนี้ ผมเชื่อว่าทุกท่าน เห็นแนวทางแล้วนะครับว่าอ๋อการอภิปราย หรือเสนอแนะ นะครับตัว AI ก็ช่วยได้เยอะมากนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะไปประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย คือ AI เขาเข้ามาช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องยิ่งใช้ด้วยความรับผิดชอบ นะครับนะแล้วก็พิจารณาอย่างเหมาะสมนะครับแล้วก็พยายามใช้ AI เนี่ยให้งานเราเนี่ยมันเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ให้เขาทำงานแทนเราเนาะนะครับนะแต่เราจะต้องพิจารณาอย่าง ด้วยความรับผิดชอบแล้วก็ต่อยอดนะครับนะสร้างอะไรที่มันมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น นะครับนะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับใช้ AI ในการทำงานวิจัยนะครับให้ มีงานที่มีคุณภาพนะครับทำงานได้สำเร็จรวดเร็ว แล้วก็สุดท้ายครับก็ใช้ AI ด้วยความรับผิดชอบและมีจริยธรรมครับ เดี๋ยวเราพบกันในโอกาสถัดไปครับ